คุณดูทุกท่านนี่ผม วาย ซี เอช วี สอง นะครับ
โอเค ประวัติยูทูบเบอร์ที่เราจะทำในวันนี้คือ วาย ที เอ พี สอง แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่กำลังมาในตอนหลังนะครับสำหรับคลิปแรกของเขาได้นี้นะครับ ช่องเขามีอายุมามากกว่าหนึ่งปีนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูเลย แปะ ส่วนผลงานในช่วงแรกของเขาก็ไปดูกันเลยว่าผลงานช่วงแรกจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย
อันนี้แล้วกันนะ นี่คือกองทัพที่ผมเตรียมไว้แล้วนะ โอเค เรามา test bot กันเถอะว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับ นี่คือ patch ใหม่ โอเคเนโคของมันคือ
แต่ก็มีช่วงที่น้องเขาหันไปทำเป็นแอนิเมชันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย ใครทำ intro ให้น้องเขาวะ เอาเป็นว่าเรากลับมาการประกาศทฤษฎีหลักของเราเลยกัน ในช่วงนี้เขาจะเป็นการทำแอนิเมชันในอีกช่องช่องใหม่ของเขานะครับ ชื่อว่า EFPOLY หนึ่งสองสาม แล้วมั้งจำไม่ค่อยได้ละ แล้วก็คลิปแรกคือการแปลงร่างเป็นแจ็คเลโคตรโหดนะครับ Ultimate แจ็คเรอะไรสักอย่างนี่แหละ ลืมไปแล้ว นี่ไงโคตรโหดเลยเป็นไงล่ะ ยิงเลเซอร์ได้ด้วยผม และนี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของผมในช่องน้องคนนี้นะครับเขาก็ได้ทำการมาสั่ง skin จากผมแล้วผมทำให้ฟรีซะด้วย ดูเป็นไง เออ skin เนี่ยเป็นไงโคตรโหดเลยนะครับ ผมพูดตรงๆเนี่ยเป็นไง skin สเตปเป็นไงสวยจัดๆเลยนะครับ เป็น skin ที่แบบสวยที่สุดเท่าที่ Minecraft เคยมีมานะครับ โอเคผมเราเล่นนะครับ ไปดูตอนที่มันเขาเปลี่ยน skin จริงๆ เขาก็ได้เดินไปที่คอมของเขานะครับ คอมของเขาเนี่ยเป็นคอมแบบ Ultra Instinct นะครับมันโคตรโหดเลยเดี๋ยวๆนี่ก็มาโผล่ที่ช่องผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องผมโอ้ skin เยอะมากเลย ประมาณนี้นะครับส่งงานโอเคนี่ก็คือ skin ที่ผมทำให้น้องเขานะครับ เป็น skin Minecraft เสียเงินตัว และนี่คือการปรากฏตัวครั้งที่สองของผมในช่องน้องคนนี้นะ และไปฟังเสียงผมเสียงผมมันห่วยแตกมากฟังดูนะ ผมยอมรับเลยว่าเสียงนั้นมันไม่ดีเลยนะผมก็ขอให้น้องเขาเปลี่ยนเสียงใหม่ไปที่วิดีโอต่อไปของเรากันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นผมขอดูการไล่ล่าของผมในการล่าน้องเขาที่ว่าหาเรื่องผมหรือผมไปหาเรื่องน้องเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปดูกันเลยและ skin ตอนนั้นผมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะวิ่งแบบพี่ตูนเลยใช่วิ่งแบบพี่ตูนเลยเออก็วิ่งร้อยคูณร้อยนะโอเคไม่มีใครหาน้องเขาเจอแน่แต่ผมบินมายังรอเทนแล้วก็ไม่มีใครเห็นน้องคนนี้อีกเลย คลิปต่อมาเป็นคลิปหนึ่งในคลิปที่ผมชอบที่สุดของน้องเขาเลยนะครับ ต้องไปลองฟังกันเองเลยนะครับ
จริงๆผมกะว่าจะเอาผู้ติดตามสักหนึ่งร้อยคนก็พอแล้วนะครับ แล้ว ก็ดันได้สามร้อยคนด้วยครับ ส่วนอีกคนที่ผมอยากจะขอบคุณมากๆก็คือพี่คนนี้เลยนะครับ พี่ธนาโดนะครับ ชื่อเล่นชื่อเนทนะครับ ซึ่งผม บอกเลยได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีพี่แกเนี่ย ผมว่าผมคงไม่ถึงหลักร้อยอะครับ เพราะว่าแบบผมไปไหนไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีพี่แกเนี่ยพี่แกเป็นแรงบันดาลใจของผมเลยนะครับ พี่แกเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในด้านของการทำ story มาครับหรือว่าการทำ skin Minecraft อะไรแบบนี้พี่แกทำ skin Minecraft ให้ผมด้วยนะครับรีเมคถึงสาม skin ด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แถมพี่แกยังทำให้ฟรีด้วยนะครับ ไม่คิดตังค์
ส่วนตอนช่วงนี้เขาน้องเขาก็จะหันมาทำเป็นการพากย์การ์ตูนเป็นสัดส่วนใหญ่ส่วนผลงานของน้องเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูที่ช่อง เอ็กโปลี่ หนึ่งสองสาม ได้เลยนะครับ
ไปหน่อยนะ
มาทำอะไรอะโอ้
เจ็บไหมล่ะไอชิบหายนี่โอล่าโอล่า
กระโดดคน หุบปากแล้วมาสู้กันไหมครับอีเตี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยปล่อยนะเว้ย
เออจับมาแล้วโอล่า
เจ็บชิบหายเลยไอชิบหายฟักไปก่อนนะ
เปิดแม่ของจริงเลยกันโอล่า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 
ส่วนวิดีโอที่ผมเอามาในตอนนี้คือคลิปวิดีโอล่าสุดที่น้องเขาทำเอาไว้นะครับ ส่วนต่อไปไปดูเรื่องทักษะความสามารถของน้องเขากันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ผมจะเปิดภาพนี้ต่อไป เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าน้องเขามีทักษะการพากย์เสียงที่ดีมากๆเลยนะครับ
ตายนี่รีบๆตายไปอีหายต่อยแม่งเฮ้ยนี่มึง
ส่วนดีกว่าผมด้วยครับนะ บางครั้งนะ บางครั้งก็พากย์เสียงดีกว่าผมด้วยนะครับ ที่ผมทำคลิปอยู่นี่คือการพากย์ล้วนเลยนะครับเนี่ย พากย์เสียงมาทั้งคลิปเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าคลิปมันจะดีมีคุณภาพหรือเปล่าถ้าใช้แอปนี้นะครับ ส่วนเรื่องความมันในการทำคลิปครับครับ บอกเลยว่าเขาไปเอาการ์ตูนต่างๆ มาจากช่องไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเป็นสาย Minecraft อยู่แล้วสายเกมนะครับ และคลิป Minecraft น่าจะไม่มาอีกสักพักเลยนะโอเค และสำหรับช่องเก่าของน้องเขานะครับ ช่องเก่าของน้องเขาก็เป็นช่องที่แบบว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะก็ใช้แอปนี้ตัดต่อเหมือนกันนะครับ แอปที่มันจะมีลายน้ำแบบนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะส่วนวิดีโอสั้นผมจะใช้อีกแอปหนึ่งโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน
ก็ได้ดู ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเอาชนะข้าได้มันเร็วไปสองหมื่นปีดูดูนี่สก่อนข้าสามารถรีเลือดได้เจ๋งปะล่ะตัวเจ้ามันก็แค่เด็กกระโปรงคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
เด็กกระโปรงพังทำแบบนี้ได้โอล่า
ลบได้ครับนี่นี่นี่ออนฮัทออนฮัท
โอล่า
ออนฮัท
ไอหมอนี่มันเก่งจริงๆว่าแต่เมื่อกี้มันเปลี่ยนวิชาจากโอล่ากลายเป็นออนหัดแล้วมันเก่งจริงๆ
โอ้โหดูแกบ่นซะเสียงดังเลยนะ บ่นไปก็เท่านั้นแหละมันไม่มีประโยชน์
มาแล้วโอล่า
อบนี่หมัดนับขึ้นนี่
เออขอบคุณที่ชมนะแต่ทีหลังไม่ต้องนี่เสียดายไม่มีคมแฝกใช้นี่แก้ขัดก่อนละกัน เต็มตัวรับแรงกระแทกรอบสองเนี่ย
กระแทกอีกแล้วเหรอ
ถึงจุดหมายแล้วนี่
อ่อนหัดยังไงยับมันเจ้าก็ยังอ่อนหัดอยู่ดิ
คนอ่อนหัดทำแบบนี้ได้ไหมล่ะโอลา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  โอลานี่ ไม่รอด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 
อ่อนหัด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 
โอราโอราโอรา รวบรวมพลังควางหินแสนมังบอโอรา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  โอรา